สวัสดีค่ะ ชาวสายฝอฝรั่งนะคะ หรือไม่ใช่ก็ได้นะ เป็นต่างชาติคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ ที่คุณกำลังมองหาจะคบหาเป็นแฟน ในอนาคตแต่งงานจดทะเบียนสมรส เป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายได้หมดเลยนะคะ สถานะแบบนี้นะคะ เมื่อคุณอยู่ต่างประเทศก่อนนะ เมื่อคุณไปอยู่ต่างประเทศแล้วสักพักหนึ่งนะคะ คุณตกลงกันระหว่างคู่ของคุณเนี่ย กลับไปอยู่ไทยกันดีกว่า แล้วชีวิตอยู่ที่ไทยจะเป็นยังไง เราไม่ได้พูดถึงตอนปลายนะคะ เรามาพูดถึงตอนเริ่มต้นกันนะคะ มีวิดีโอของผู้หญิงมีสามีต่างชาตินะ ย้ายไปอยู่ที่ไทย แบบที่มีความสุขดี แบบที่ไม่ดีเลยนะคะ เป็นแนวดราม่านั่นแหละ นั่งเล่าเรื่อง ยืนเล่าเรื่อง แสดงให้เห็นถึงความเป็นอยู่เมื่อย้ายไปอยู่ที่ไทยกับสามีต่างชาติแล้วนะคะ มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะ ก่อนที่เราจะเป็นแฟนใครใช้ชีวิตคู่กับใครนะคะคุณอยากสบายเท่าไหน พื้นฐานชีวิตคุณเป็นยังไง คนที่สบายอยู่แล้วนะคะ คุณน่าจะนะ อันนี้โบทนึกเอานะ จากความที่ตัวเองอ่ะ ก็เป็นคนที่ชอบสบายนะ ชีวิตตอนอยู่ไทยไม่ได้ลำบากมากนะคะ ไม่ใช่คุณหนู ไม่ใช่ลูกของเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่ที่ร่ำรวย ไม่ใช่เลยนะคะ พ่อแม่โอ๊ตก็เป็นพนักงานทำงานเงินเดือนลูกจ้างตัวโอ๊ตเองก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ ทำงานกินเงินเดือนของบริษัทเหมือนกันนะคะ มีรถใช้คันเก่าๆ พ่อแม่โอ๊ตเขาก็มีของเขานะคะ มีอุปกรณ์เครื่องอำนวยความสะดวกในบ้านครบนะคะ จากไม่มีเครื่องซักผ้า ไม่มีทีวีสี <laughs> ตอนนั้นคือเด็กนะ โตมาแล้วเนี่ย ทุกอย่างมีครบนะคะ โอ๊ตก็เลือกผู้ชายที่โอ๊ตจะอยู่กับเขาเนี่ย เขาให้โอ๊ตได้เท่าๆกับที่โอ๊ตมีชีวิตกับพ่อกับแม่ หรือตอนที่อยู่เองที่ไทยไหมล่ะ ถ้าใครให้ไม่ได้ เขาจะดี เขาจะหน้าตาหล่อ เขาจะรักโอ๊ตมาก โอ๊ตก็ไม่เอาค่ะ นี่คือชีวิตที่โอ๊ตเลือกนะคะ เมื่อโอ๊ตย้ายมาอยู่ต่างประเทศกับสามี โอ๊ตก็มีพูดคุยกับเขาเรื่องเงิน เรื่องค่าใช้จ่าย โอ๊ตต้องออกไปทำงานเพื่อมาช่วยเหลือไหม หรือโอ๊ตจะอยู่กับบ้านเฉยๆจะให้เงินโอ๊ตใช้ยังไง คุยหมดเลยนะคะ รวมถึงอนาคตข้างหน้า เมื่อเกษียณแล้วนะคะ เกษียณนี่คือสามีนะ เพราะไม่ได้ทำงานประจำ เราจะอยากอยู่ที่ไหน แล้วเรามีเงินแค่ไหน เงินหลักๆก็คือเงินของสามีนะคะ แล้วโอ๊ตก็คิด คิดหน้าคิดหลังคิดเผื่อก็คุยกับเขานะคะ เพราะเราสองคนชอบสบาย เราก็ต้องรู้ว่า เราต้องมีเงินมากน้อยแค่ไหนตอนที่เกษียณแล้ว แล้วเราจะใช้จ่ายมีชีวิตแบบที่เราเป็นอยู่ตอนที่เราทำงานได้อยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าต้องกระเบียดกระเสียนรัดเข็มขัดแน่นกระดิกตัวก็หายใจแทบไม่ออกแบบนี้ไม่โอเคนะคะ อันนี้คือข้อมูลที่มาคุยให้คุณคุณแต่ละคนน่ะที่ไม่เคยคิดน่ะ คิดดู คุณจะได้ไม่อยู่ในสถานการณ์ที่ฉันย้ายไปอยู่ประเทศไทย ฉันก็คิดแล้วว่าเงินที่สามีฉันมีและตัวฉันก็มีเนี่ย ก็หลายล้านอยู่นะ มากพอแหละ งั้นเราทำกิจการนี้ เราทำธุรกิจนั้น เราทำอย่างนั้นอย่างนี้ อยู่แรกๆ โอเคดีอยู่ เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เริ่มไม่โอเคแล้ว จนกระทั่งชีวิตไม่ดีเลย แล้วก็มีวิดีโอมานั่งเล่าให้เป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่จะมีสามีฝรั่งหรือมีแล้ว แล้วคิดจะไปอยู่ไทยนะคะ คุณฟังเขาเป็นข้อมูลดี แต่คุณอย่าคิดว่าคุณจะเป็นแบบเขานะคะ คุณต้องใช้สมองตัวเอง คิดวางแผน พูดคุย แล้วก็ดูว่าการเงินของคุณกับสามีคุณเป็นยังไง แล้วจะใช้ชีวิตที่ไทยยังไงนะคะ ตอนที่ย้ายกลับไปเนี่ย ทุกคนต้องวางแผนให้ดีๆนะคะ ต้องเห็นภาพอนาคต คุณจะเอาไกลกี่ปีก็คิดเอาเองนะคะ แล้วคุณต้องคุยกับผู้ชายของคุณ ใครที่ยังไม่ได้เป็นภรรยาเป็นแฟนใครจริงจัง คุณก็ต้องเลือกตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ถ้าผู้ชายการเงินไม่ดี คุณเอาความรักเป็นที่ตั้ง เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันก็ช่วยๆกัน ถ้าคุณไหวก็เดินหน้า แต่ถ้าคุณไหวไหวนะ แต่ไม่อยากทำก็ถอยค่ะ ไม่ต้องไปฟังเสียงใครเลย ไม่ต้องไปสนใจใครมาคอมเมนต์ มาติ มาว่า มาตำหนิว่าเป็นคนเห็นแก่เงิน ไม่รู้จักช่วยผู้ชาย เป็นคนไม่เอาถ่าน ไม่ทำมาหากินหรืออะไรก็ได้อะค่ะที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าคนที่เขาว่าเหล่านั้นเนี่ย เขาไม่ได้รู้จักว่าคุณเป็นยังไง คุณมีความต้องการยังไงนะคะ ใครที่เขาจะเป็นคนดี เขาจะเป็นคนเอาถ่าน เขาจะเป็นคนทำมาหากินช่วยสามีช่วยแฟนก็ให้เขาเป็นไปนะคะ ตัวของคุณคุณทุกคน คุณจะเป็นยังไง คุณไม่ต้องให้ใครมาบอกนะคะแล้วคุณก็ต้องเลือกผู้ชายให้ได้แบบที่การเงินดีๆ แล้วก็จะอยู่กันได้ดีๆ ยาวนาน หรือคุณมีสามีแล้วคุณคิดจะไปไทยตอนเกษียณ คุยกับเขาค่ะ มีเงินแค่ไหน เราจะต้องใช้จ่ายกันยังไง หลายคนมีบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดอะแล้วก็เจ๊งกิจการก็มีนะคะ ใครที่คิดใหญ่นะ คุณก็ต้องคิดให้ใหญ่ๆมากๆ และหาทางป้องกันไว้ด้วยนะคะ โอ๊ตอะไม่ใช่คนคิดใหญ่ โอ๊ตอะคิดเล็กมาก แล้วโอ๊ตก็พยายามให้มิสเตอร์เก็บเงินให้ได้ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะเงินที่มีอยู่ไม่ได้เยอะนะคะ คิดเป็นเงินไทยแล้วก็มากเหมือนกัน เราก็วางแผนไว้เรื่อยๆ คุยกันอยู่ตลอดเวลาแหละ ถ้าเราเกษียณแล้วเราอยากกลับไทย เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรแบบไหนบ้างนะคะ หลักสิบล้านขึ้นทั้งนั้นแหละ ไปอยู่ไทยดีตรงที่เงินน้อยของอเมริกามีมูลค่าขึ้นมาหลายสิบเท่านะคะ ก็ทำให้เราพอมีพอกินได้ คราวนี้ก็จะอยู่ตอนที่แล้วเราจะพอมีพอกินไปจนถึงอายุเราตายหรือเปล่า หรือเราน่าจะทำอะไรที่มีเงินใช้จ่ายในแต่ละวันแต่ละวันด้วยก็ดีขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่คนรวยอยู่แล้วนะคะ ฟังแล้วก็ไปคิดพิจารณาประกอบกับชีวิตของแต่ละคนเอาเอง หรือประกอบกับการเลือกผู้ชายที่จะมาเป็นคู่ชีวิตนะคะ ขอบคุณที่มาฟัง สวัสดีค่ะ